เชื่อไหม ความทุกข์กลัวรอยยิ้ม เพียงเรายิ้มน้อยๆความทุกข์ก็หนีไปแล้วลองยิ้มดูสิ คนที่ไม่เคยผิดพลาด ไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ คนที่ไม่เคยต่อสู้จะมีชีวิตอยู่อย่างอ่อนแอ ความจนยอมหลีกทางให้คนขยัน ความโง่ ยอมหลีกทางให้คนใฝ่รู้ ความกลัวยอมหลีกทางให้คนกล้า คำสอนออกมาจากใจ คำเตือนออกมาจากใจ คำชมออกมาจากใจ คำเยินยอออกมาจากปาก ถนนคด ยังใช้สัญจรได้ ไม้คด ยังใช้ทำฟืนได้ คนคด ใช้ทำอะไรไม่ได้เลย บนเวทีชีวิต การต่อสู้เป็นสิ่งจำเป็น ต้องต่อสู้จึงจะชนะ แต่บางครั้งอาจต้องยอมแพ้ ผู้อื่นเพื่อเอาชนะตนเอง เพราะการชนะตนเองประเสริฐกว่าการชนะผู้อื่น ทำตัวให้สบาย ทำใจให้สบาย ยังจะมีอะไรอีกที่ชีวิตต้องการ ความเด่นดังเป็นที่ปรารถนาของคน ความสงบ ก็เป็นที่ปรารถนาของคน แต่ทั้งสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้ เราต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยเกียรติยศ ร่ำรวยชื่อเสียง ร่ำรวยบริวาร ร่ำรวยญาติมิตร ในเลยจะสู้ร่ำรวยความดี เข้าใจลูกน้องนับว่ายากเข้าใจเจ้านายยิ่งยากกว่า เข้าใจตนเองยิ่งยากที่สุด ไม่มีใครสุขตลอดกาล ไม่มีใครทุกข์ตลอดกาล สุขบ้างทุกข์บ้าง หมุนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างนี้เป็นธรรมดาของชีวิต เมื่อถูกนินทาว่าร้าย เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน จะได้ไม่หลงลืมตัว เมื่อข้าวของถูกทำลายสูญหาย เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องคอยดูแลให้เป็นภาระอีก เมื่อชีวิตล่วงเข้าสู่ความแก่ เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะแสดงว่าเราอายุยืนขึ้น เมื่อถึงคราวต้องเจ็บป่วย เราควรคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะความไข้มาเตือนไม่ให้ประมาทในชีวิต แม้ว่าเรื่องร้ายๆอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา พยายามมองให้เห็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งเสมอ ชีวิตจะไม่เป็นทุกข์